มีคนถามหลวงพ่อว่า ภาวนานี่ให้ดูความเป็นไตรลักษณ์ของกายของใจดี หรือว่าให้รู้ตัวผู้รู้แล้วเห็นว่าตัวรู้เองก็เกิดดับ การเห็นตัวรู้ก็คือการเห็นใจนั่นเอง ก็อยู่ในหลักของการเห็นไตรลักษณ์ของกายของใจนั่นแหละ ตัวรู้เองก็เกิดดับ ทีนี้ถ้าคนไหนภาวนาเห็นตัวรู้ได้ เราก็เห็นตัวรู้เกิดดับไป คนไหนดูเข้ามาถึงจิตถึงใจถึงตัวรู้ไม่ได้ ก็ดูอ้อมอ้อมมาดูกายดูเวทนาดูสังขารไป ดูอ้อมอ้อมมารู้กายรู้ใจไปเรื่อย พอรู้มากเข้ามากเข้านะมันจะเข้ามาอยู่ที่ตัวรู้เอง เพราะฉะนั้นบางคนภาวนานะอินทรีย์แก่กล้าฝึกมานาน แต่ไม่ได้ฝึกเพ่งนะฝึกเจริญสติมานานนี่ ภาวนาไม่นานมันจะเข้ามาที่จิตผู้รู้ แล้วก็เห็นว่า เดี๋ยวก็เป็นจิตผู้รู้ เดี๋ยวก็เป็นจิตผู้หลง เดี๋ยวก็เป็นจิตผู้รู้ เดี๋ยวก็เป็นจิตผู้คิด เดี๋ยวก็เป็นจิตผู้รู้ เดี๋ยวก็เป็นจิตผู้เพ่ง นี่ดูเข้ามาถึงจิตเลย เห็นกระทั่งตัวจิตก็เกิดดับไปเรื่อยๆ พวกที่อินทรีย์กล้าเขาก็ภาวนาเข้ามาเห็นตรงนี้เลย บางคนอินทรีย์ยังไม่แก่กล้าดูเข้ามาที่จิตตรงๆไม่ได้ จิตเหมือนเจ้าของบ้านหาเจ้าของบ้านไม่เจอ ก็ไปเฝ้าหน้าบ้านเอาไว้ตัวบ้านมันก็คือตัวกายนี้เอง เรารู้อยู่ที่กายวันหนึ่งก็เห็นจิต เพราะฉะนั้นการภาวนานี่ กฎของการทำวิปัสสนาก็คือ ต้องเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของกายของใจ อันใดอันหนึ่งก็ได้เห็นไปเรื่อยๆ การภาวนานั้น พอทำไปถึงขีดสุดมันจะมีบ่วงกระชับเข้ามาอยู่ที่จิต เวลาภาวนานี่ถ้าดูเข้ามาถึงจิตได้ก็ดูเข้ามาที่จิต แต่ไม่ได้จงใจดูถ้าจงใจดูทำผิดอีกแล้ว มันต้องรู้กายรู้ใจมาเรื่อยนะ แล้วมันหดตัวบีบเข้ามารู้จิตเอง คล้ายตีอ้อมมาเรื่อยล้อมมันมาเรื่อยบีบวงเข้ามา เหมือนทฤษฎีสงครามของคอมมิวนิสต์สมัยก่อน สงครามคอมมิวนิสต์สายจีนใช้ชนบทล้อมเมือง จากข้างนอกบีบเข้ามาเข้าหาศูนย์กลาง คือเข้ามาที่จิตนั่นเอง เสร็จแล้วก็เห็นจิตมันก็เกิดดับเหมือนกัน แสดงไตรลักษณ์นั่นแหละ ไม่ได้หนีจากกฎของการที่ว่า ต้องรู้กายรู้ใจเป็นไตรลักษณ์ยังคงรู้อยู่ที่จิตอันเดียว รวมลงมาตรงนี้ บางคนภาวนาเบื้องต้นนี่เคยฝึกมาชำนาญแล้ว ชาติก่อนก่อนบางคนทรงฌานอยู่จิตมันก็รวมเข้ามาที่จิต แต่ถ้ารวมโดยจงใจรวมเป็นสมถะนะ ถ้ารวมโดยการที่มันรู้สภาวะที่แวดล้อม แล้วมันวางวางวางเข้ามาที่จิตนี่มันเข้ามาได้ด้วยปัญญา ตัวนี้ตัวสำคัญ พอเข้ามาอยู่ที่จิตแล้วมาเห็นจิตเกิดดับอยู่ บางคนหัดตั้งแต่แรกนะเห็นจิตเกิดดับนี่ บรรลุพระโสดาบันก็ได้บรรลุพระสกิทาคามี บรรลุพระอนาคามีบรรลุพระอรหันต์ไป ก็ทำได้ตั้งแต่ต้นเลย ทีนี้บางคนไม่มีแรง ไม่มีกำลังพอที่จะดูเข้ามาที่จิตตรงๆ เวลาจะดูก็จงใจดูอย่างนี้ใช้ไม่ได้ ก็ต้องรู้กายรู้เวทนารู้จิตตสังขารไป เห็นเลยทุกอย่างเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเกิดดับไปเรื่อย เสร็จแล้วมันจะรวมเข้ามาที่จิตจนได้ บางท่านมันรวมเข้ามาที่จิตนี้ตอนเดินอรหัตตมรรค อย่างไรสุดท้ายมันก็ลงมาที่จิต อาจจะลงมาที่จิตในขณะเดียวนั้นเลย แล้วก็ขาดสะบั้นไปเลย หรือลงมาที่จิตตั้งแต่เริ่มต้นที่หัดภาวนาใหม่ๆเลยก็ได้ ครูบาอาจารย์ท่านเคยสอนหลวงพ่อนะ หลวงปู่สุวัตท่านบอกสมัยท่านไปหาหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นบอกว่าถ้าดูจิตได้ให้ดูจิต ถ้าดูจิตไม่ได้ให้ดูกาย ถ้าดูกายไม่ได้ให้ทำความสงบ ดูกายก็ไม่ได้ดูจิตก็ไม่ได้ให้ทำสมถะ ทำความสงบ พอมีเรี่ยวมีแรงก็กลับมาดูจิตได้อีก ไล่ขึ้นไล่ลงอยู่ในกายในจิตนั่นแหละ ดูจิตได้ให้ดูจิตไปดูจิตไม่ได้ให้ดูกาย ดูจิตไม่ได้ดูกายไม่ได้ก็ทำความสงบ ใช้หลักอย่างนี้นี่ท่านสอนมาอีกที ฉะนั้นถ้าคนไหนดูมาถึงจิตถึงใจได้ก็เห็นจิตมันทำงาน เดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิด เดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้เพ่ง เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็เผลออะไรอย่างนี้ ดูเขาทำงานเห็นความเกิดดับของตัวรู้ แต่ถ้าทำผิดจะไปเพ่งตัวรู้จะเห็นว่าตัวรู้เที่ยง ดูมาหลายวันหลายคืนแล้วตัวรู้ก็เที่ยง อันนี้เป็นสมถะ ต้องเห็นไตรลักษณ์ของตัวรู้ถึงจะเป็นวิปัสสนา นี่ดูไปอย่างนี้เรื่อยๆ หลวงพ่อหัดภาวนามาตั้งแต่ต้นนะดูจิตมาเลย เราเห็นเลยว่าจิตมันไหล มันชอบไหลจิตไม่ตั้งมั่นหรอก พอรู้ทันมันก็ตั้งขึ้นขณะหนึ่งกลายเป็นจิตที่ตั้งมั่น อยู่ได้ขณะเดียวจิตก็ไหลไปหาอารมณ์อื่นแล้ว เพราะอะไร เพราะจิตยังหิวอยู่ จิตยังมีอวิชชาจิตยังโง่อยู่ ยังอยากอยู่ยังหิวอารมณ์นะแป๊บเดียวก็ไหลไป พอไหลแล้วเรามีสติรู้ทันจิตก็ตื่นขึ้นมา อีกขณะเดียวก็ไหลไปอีกแล้วจิตมันหิวอารมณ์ เฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะ นี่เห็นเลยตัวจิตนี้มันตัวทุกข์ล้วนๆเลยนะ เห็นเลยมันตัวทุกข์ล้วนๆเลย หรือบางคนก็เห็นเป็นอนัตตาไป เออมันไปเองนะมันอยู่เองมันไปเองบังคับมันไม่ได้ บางคนเห็นแต่มันไม่เที่ยง ตัวรู้เกิดแล้วก็ดับตัวหลงเกิดแล้วก็ดับ จิตรู้เกิดแล้วดับจิตหลงเกิดแล้วดับนี่มันไม่เที่ยง บางคนก็เห็นว่าตัวรู้นี่เป็นตัวทุกข์ล้วนๆเลย พวกที่ทรงฌานมากๆนะทรงฌานชำนิชำนาญนี่ เวลาตัดสินกันยกสุดท้าย บรรลุพระอรหันต์จะบรรลุด้วยการเห็นทุกข์ พวกที่เจริญปัญญาปัญญินทรีย์แก่กล้า จะบรรลุพระอรหันต์ด้วยการเห็นสุญญตา เห็นอนัตตา แต่ละคนไม่เหมือนกัน พวกที่ศรัทธากล้ากล้าจะเห็นอนิจจัง แต่ละคนไม่เหมือนกันตามจริตนิสัย ไม่ใช่เราเลือกนะ เวลาเราลงมือปฏิบัติเราทำอย่างเดียวกันหมดเลย ทุกคนปฏิบัติอย่างเดียวกันคือ รู้กายรู้ใจที่แสดงไตรลักษณ์ไปเรื่อย ดูอย่างนั้น ตอนเวลามันตัดสินแต่ละคนไม่เหมือนกัน หลวงพ่อปราโมทย์ปาโมชโช หนังสือประมวลธรรมเทศนาเล่มสาม หน้าที่ หนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยแปด สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง